ยาแผนปัจจุบันเป็นยารักษาแบบเร่งด่วนฟังครูนะคะ เป็นยารักษาตรงจุดที่สุด เร่งด่วนที่สุดวันนี้คุณปวดหัวคุณจะต้องได้ยาแก้ปวดซึ่งมันเร่งด่วนที่สุดวันนี้ถ้าคุณปวดท้องประจำเดือนปวดท้องเมนปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะได้ยาเฉพาะทางที่ไปช่วยเรื่องอาการปวดท้องถ้าวันนี้เลือดคุณไหลหรือว่าอะไรคุณต้องถูกรักษาตรงจุดนั่นหมายถึงยาแผนปัจจุบันต้องรักษาตรงจุดจริงๆเข้าใจใช่ไหมคะ ทันด่วนนะคะ เฉียบพลันนะคะ แล้วก็ตรงจุดนะคะต้องเป็นแผนปัจจุบันเท่านั้นฟังครูดีๆนะคะทุกคนแยกแยะ เวลาเรามีอาการฉุกเฉินแน่นอนค่ะเรายังไม่ไปโรงพยาบาลเราจะเข้าร้านยาแล้วเราจะไปบอกหมอว่ามีอาการเจ็บคอไอแห้งๆนู่นนี่นั่น หมอจะพิจารณาอย่างตรงจุดเลยเภสัชค่ะเภสัชจะพิจารณาอย่างตรงจุดเลยนะคะว่าอ๋อ คอแดงไหมมีอาการบวมแดงไหมไอไหมมีเสมหะไหม เขาจะถูก สอนมาในการวินิจฉัยเบื้องต้นอยู่แล้วก่อนจ่ายยาก่อนจะได้รับใบอนุญาตการขายยาเพราะฉะนั้นเขารักษาคุณตรงจุดเลยค่ะไม่เกิน3วันอาการนี้หายค่ะไม่เกิน5วันค่ะอาการนี้หายแล้วเขาจะบอกว่ายาแก้อักเสบทานอย่างต่อเนื่องนะคะห้ามหยุดยาเอง ทุกคนได้ยินหมดแล้วล่ะครูก็เชื่อว่าทุกคนได้ยินเหมือนครูนั่นแหละเวลาเราไปซื้อยาค่ะต้องกินให้หมดนะคะต้องกินอย่างต่อเนื่องนะคะอะไรประมาณนี้ทีนี้นะคะ ครูถึงบอกว่า ยาแผนปัจจุบันเราทิ้งไม่ได้ เราหนีไม่ได้ที่ครูบอกว่าครูไม่กินยามา7 ปี ก็อย่างที่ครูบอกคุณไงว่าครูอะค่ะ ถึงขั้นผ่าใหญ่แล้วนะคะยาที่ครูกินมันกินยาพาราเฉยๆไม่ได้อะค่ะมันต้องกินยาละลายลิ่มเลือดอะค่ะเพราะอย่างที่ครูบอกค่ะว่าลิ้นหัวใจครูถูกซ่อมและมีของเทียมอยู่ด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ลิ้นหัวใจเทียมที่เป็น เหล็กแต่เป็นเนื้อเทียมอะค่ะนะคะที่จะต้องเอามาต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะครูก็พูดไม่ถูกครูก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดเพราะว่าครูไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้เป็นลิ้นวัวลิ้นควายลิ้นหมูลิ้นอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะคะก็เลยไม่อยากพูดแต่ของแม่ครูเป็นลิ้นวัวนะคะ ทีนี้ต่อนะคะทีนี้ค่ะ สมมติทุกคนนะคะจะบอกว่า ฉันไม่โอเคกับยาเคมีไม่ได้อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆอะมันต้องเป็นยาที่ แบบเขาเรียกเร่งด่วนนะคะต้องมีติดไว้ครูคิดแบบนี้นะคะถามว่าบ้านครูมียาพาราไหมมีค่ะแต่ในบ้านกินไหมไม่กินแต่มันคือยาเร่งด่วนที่จะต้องมีคุณเข้าใจไหมมันอย่างเช่นน้ำเกลือที่บ้านมีไหมต้องมีโอเคเรามีสเปรย์แต่เราก็มีน้ำเกลือไว้ล้างแผลคือเรามีไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องยาแผนโบราณกันบ้างแผนโบราณนะคะก็หมายความว่า อย่างที่ครูบอกค่ะ จะกินทำไม ชานพเก้ากินทำไมไม่เห็นเป็นไรเลยแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ คุณไปแหวกแหกดูร่างกายคุณตอนไหนว่าแข็งแรงแข็งแรงช่วงนั้นน่ะคุณกินอะไรมาบ้างตั้งแต่คุณเกิดจนถึงวันนี้ค่ะ คุณกินน้ำอัดลมไหมคุณกินกาแฟไหมคุณกินหวานไหมคุณกินเค็มไหมคุณกินน้ำปลาไหมอ่ะคุณกินผงชูรสไหมอ่ะ คุณไม่เชื่อถ้าคุณบอกว่าคุณไม่กินเวลาคุณกินอาหารนอกบ้านเขาใส่ไม่ใส่คุณไม่รู้หรอกอย่าใส่นะคะแต่เขาลืมอ่ะเพราะเขาเคยมือคุณก็กินอยู่ดี เพราะฉะนั้นลองถามคุณดูค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโต คุณได้รับสารเคมีเหล่านี้ไหมนะคะไม่เห็นเป็นไรเลยร่างกายแข็งแรงจะตายอย่างเงี้ยค่ะก็จะตายอะแข็งแรงอะจะตายนะคะเพราะมนุษย์เกิดมาไม่เป็นโรคเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะเราอะค่ะรับสารพิษทุกวันมลพิษทางอากาศเรารับ เรากินอาหารที่มีสารตกค้างเรารับแต่เราไม่รู้เลยว่ามันไปสะสมอยู่ตรงไหนบ้างเพราะเราไม่ได้แหวกแหกมันดูทุกวันเราไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวแหกมันดูนิดนึงว่ามันไปอยู่ตรงตับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันไปดำอยู่ตรงไตเท่าไหร่แล้วไตกูรู้ยังไตกูคุณไม่รู้หรอกฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงก็ใช่ไงเพราะว่ามันไม่ออกอาการมันยังไม่ออกอาการแต่มันสะสมแน่นอนแน่นอนค่ะถ้ามันไปไหนไม่ได้คุณลองนึกดูนะคะร่างกายเราถูกสร้างมาเป็น step กินอันนี้ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนสุดท้ายมาอยู่ลำไส้ใหญ่แล้วขับออกถามว่าลำไส้ใหญ่คุณมันขับออกหมดไหมคุณไม่ไปแหกมันดูเอ้ยลำไส้ใหญ่กูเอาออกหมดแล้วแน่เหรอแน่ใจเหรอเอาสกอตไบรท์ไปขัดมันไหมคุณคะคุณไม่มีวันรู้เลยว่ามีอะไรตกค้างอยู่ในร่างกายคุณบ้างสุดท้ายมันจะไปอยู่ตรงลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกไปแต่มันออกไม่หมดหรอกค่ะไม่มีวันออกหมดหรอก บางทีกำลังจะ <laughs> นั่งอยู่ในห้องน้ำสบายๆโอ้กำลังโล่งเลย แมวทำของหล่นเพลงจานแตก คุณคะมันหุบขึ้นไปคืนเลยคุณเคยเป็นไหม ครูถามคุณว่าคุณเคยเป็นไหม กำลังแบบสบายใครกินข้าวอยู่ต้องขออภัยนะคะเพราะเที่ยงพอดีเลย <laughs> ไม่เป็นไร เป็นเพื่อนกันนะคะ คือมันได้จังหวะต้องพูดเรื่องนี้อ่ะ คุณว่าจริงไหมอ่ะ นั่งกำลังสบายเลยเอ้าตกใจมีเสียงโทรศัพท์เข้า เอ้ยเจ้าหนี้มาเปล่าวะคนลุกสู้ ทางบ้านครูเรียกอุจจาระหดอะค่ะไม่รู้บ้านคุณเรียกอะไรนะคะ <laughs> บ้านครูเรียกโอ้แม่งอุจจาระหดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณคะ คุณรู้ไหมว่าอวัยวะทุกอย่างในร่างกายของเราอะค่ะมันไม่มีวันขับอะไรออกได้หมดนะคะ กินแล้วมันก็เอาไปเลี้ยงเลือดค่ะมันจะถูกกลั่นถูกกรองถูกทุกอย่างเลยแล้วเอาไปอยู่ในเลือดในน้ำเหลืองในอวัยวะทุกส่วนเลยค่ะ ไตกรองมาไตกรองมาไปที่ปอดปอดดูแลดู มันตกค้างหมดละค่ะ